สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับดวงการงานการเงินของคุณในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ ที่ว่ามานะคะ เรื่องการงานการเงินจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เลยครึ่งปีหลังมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่ามาเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาทำคลิปให้ทุกทุกท่านได้ดูนะคะ หวังว่าจะยังไม่สายเกินไปเนาะ มาดูกันนะคะ ขอถามไพ่ทาโร่นะคะ ว่า สถานการณ์ในเรื่องการงานนะคะ การงาน ของชาวพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอทราบเรื่องการเงินค่ะ การเงินของชาวพฤษภในช่วงครึ่งปีหลัง อืม ไพ่ค่อนข้างจะสัมพันธ์กัน พอสมควรน่ะนะคะ ระหว่าง งานและเงิน นะคะ หลายท่านก็ อาจจะเป็นชาวพฤษภที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องทำงานถึงจะได้เงินน่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ การงานของคุณค่อนข้างจะทำเงินได้ดีนะ ใครที่ทำฟรีแลนซ์เนี่ย จัดว่างานเข้าเยอะ ได้เงินเป็นก้อน ได้เงินแบบ ได้เยอะอ่ะ อืม <laughs> นะคะ แต่ว่านะคะ ได้มาก็ มีอันต้องออกไปเยอะเหมือนกัน นะคะ เนี่ย นะ บางท่านก็ได้เงินก้อนมาก็เอาไป ใช้นะคะ กับความสุขของตัวเองนะคะ หรือการดูแลคนที่อายุน้อยกว่า ลูกน้องบริวาร นะคะ ก็ว่าไปนะคะ หรือบางท่านอาจจะต้อง เอาเงินไปใช้กับ ยานพาหนะแบบนี้ก็ได้นะ หรือการเดินทาง บางคนชีพจรลงเท้านะคะ เงินก็ไปกับการเดินทางเยอะอะไรแบบเนี้ย นะคะ งานเนี่ย นะ มีความมั่นคงดีนะคะ แต่ว่านะ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย เริ่มรู้สึกไม่มั่นคงเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรคะ เพราะไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย นะคะ หรือไม่ก็ลูกน้องเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นงานที่มีความเฉพาะทางหรือเปล่าที่คุณทำอยู่ เหมือนกับว่า คุณ คุณเป็น เอ่อ เอ็กซ์เพิร์ท ในเรื่องนั้นนะต้องเป็นคุณเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย แล้วใน ในที่ตรงนั้นมันอาจจะไม่ค่อยมีใครที่จะแบบมาทำแทนคุณได้ อาจจะมีงานล้นมืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ เออ แต่ว่าขอให้คุณคิดบวกไว้เถอะ เพราะว่า ไอสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันจะไม่ ไม่สูญหายไปไหนนะคะ เพราะว่า มันก็จะได้เงินมาน่ะ นึกออกไหม ยิ่งคุณทำมากคุณก็จะได้มาก นะ เนี่ย โอ้ แต่ละ Wheel of Fortune เลิศนะคะ ทำไปเถอะ ชาวพฤษภสู้ชีวิตนิดนึงช่วง <laughs> ช่วง ช่วงปลายปีเนาะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยเนาะ ไม่มีเวลาแบบ เขาเรียกอะไร ทำงานจนไม่มีเวลาเครียด บางท่านไม่ ไม่ คุณมะไม่ได้รู้สึกน้อยใจกับโชคชะตาอะไรเลย รู้แบบชินแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ บางท่านก็อาจจะมีความรู้สึกแฮปปี้ก็ได้นะ เออ รู้สึกแบบ เออ ทำคนเดียวมันง่ายกว่า จะต้องไปประสานกับคนอื่นแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดมันจะผ่านไปได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากด้วยนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่า เอ่อ ได้รายได้จากการทำงานเนี่ยมากขึ้น นะคะ ยิ่งใครที่เป็นเจ้าของกิจการ นะคะ คุณอาจจะต้องแบบ เหมือนกับ ลงมาทำแทนลูกน้องบางท่านก็ได้นะ เออ ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณปล่อยเขาจัดการแล้วมันอาจจะไม่ work เท่าคุณทำเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะยอมเหนื่อยหน่อยนะคะ เพื่อที่จะ เหมือนกับ reset ระบบอะไรบางอย่าง หรือทำให้ งานเนี่ยมันออกมาประสิทธิภาพดีขึ้น เป็น role model ให้กับ หรือว่าเป็นต้น ต้นแบบนะคะ ให้กับคนที่จะมาทำสานต่ออะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่อาจจะเหนื่อยด้วยตัวเอง นะคะ ค่อนข้างเยอะในเรื่องงานนะคะ เอ่อ เรื่องเงินก็อย่างที่บอกเนาะ เราเอาไปใช้กับ กับความสุขของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็ดูแล นะคะ ดูแลแบบลูกน้องบริวารนะคะ บางท่านก็ถ้ามีคุณมีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณจะหมดเงินไปกับลูกๆคุณเยอะมากนะคะ ในช่วงปลายปีนี้ นะคะ อาจจะพาไปเที่ยวนะคะ เดินทาง ก็ได้นะคะ ใครที่เป็นโสดก็นั่นแหละ นะ <laughs> ปนเปื้อใครคะ เพื่อนก็ได้นะ หรือคนที่อายุน้อยกว่า หรือตัวเองนี่แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เอ่อ วันหยุดก็ต้องแบบมีออกทริปไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม เนี่ย โอ้โห พูดถึงการเดินทางก็ นะคะ อืม อ๋อ บางท่านอาจจะพา พาคนรักไปเที่ยวก็ได้นะ เงินก็อาจจะเอาไปเปย์คนที่เรารัก นะคะ เพื่อฮีลใจคนรักเนาะ อาจจะทำงานเยอะนะ <laughs> ไม่มีเวลาแบบว่าอยู่กับคนที่รักแบบเนี้ย นะคะ เราอาจจะเปย์คนรักเราค่อนข้างเยอะนะคะ หรือซื้ออะไรให้ประมาณเนี้ยนะ ก็คุณรู้ ว่าคุณจะต้องมีรายจ่ายอะไรพวกนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ก็หวังว่าคุณจะ สามารถวางแผนการใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีนะคะ ชาวราศีพฤษภ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่เนี่ยมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค ขอถามคำแนะนำในเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ ไพ่ก็อยากออกมาซักทุกใบนะคะ ขอคำแนะนำในเรื่องการงานของชาวพฤษภนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การงาน โอ้ การเงิน อือฮึ ไพ่สี่ใบแรกในเรื่องของคำแนะนำเรื่องการงานนะ อืม <coughs> ชาวพฤษภที่เป็นสายมูนะ ถ้าคุณไปมูเรื่องการงานไว้เนี่ย บางท่านอาจจะมูตั้งแต่ โอ้ เสียงหายเลยอะ พอจะพูดเรื่องนี้ <coughs> บางท่านอาจจะมูตั้งแต่ก่อน ก่อนครึ่งปีหลังอะ แล้วคุณประสบความสำเร็จไปแล้วอะ คุณก็อย่าลืมไปทำตามสัจจวาจาที่คุณตั้ง ตั้งไว้ หรือให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นทั้งผู้ชายและเป็นทั้งผู้หญิง บางท่านบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กด้วยนะ กุมารอะไรแบบเนี้ย น้องไข่อะไรแบบเนี้ย <laughs> มาหมดเลยอะนะคะ มีความเป็นไปได้นะคะ อีกในหนึ่งนะคะ เนื่องจากเป็นดวงรวมเนาะ หมาก็จะพูดให้แบบครอบคลุมนิดนึง เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้หลายกรณีนะคะ อีกในหนึ่งนะคะ เอ่อ คุณพฤษภอย่างที่ม้าบอกไปว่า ดวงของคุณในช่วงครึ่งปีหลังอ่ะ เหมือนคุณจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่เนี่ยออกมาแนะนำว่านะคะ บางเรื่องบางเรื่องเนี่ย คุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะคะ แต่ขอให้คุณแบบพูดออกมานะคะ แต่ถ้าคุณเก็บงำไว้เนี่ยนะคะ หรือว่าไม่ขอความช่วยเหลือใครเลยอ่ะ คุณก็ต้องยอมเหนื่อยนะคะ ด้วยตัวคุณเอง เรื่องบางเรื่องนะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลนะคะ หรือความเป๊ะมากก็ได้ ชาวพฤษภบางคนอาจจะมีความเป็น perfectionist สมมุติคุณทำงานหนึ่งอย่าง คุณอาจจะมี สิบ ขั้นตอน จะต้องทำตามนั้นเท่านั้น อะไรแบบเนี้ย แต่ไพ่เนี่ยออกมาแนะนำว่า ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย มันอาจจะไม่ต้อง สิบ ขั้นตอนก็ได้ มันอาจจะ เอ่อ ทำแค่แปด อะไรแบบเนี้ย นึกออกไหม หรือมันอาจจะมีวิธีการที่มันทำให้คุณแบบเหนื่อยน้อยลงอะไรแบบเนี้ย คุณก็อาจจะลองพิจารณาดูก็ได้นะ นะคะ ประมาณนั้น เอ่อ แล้วก็ให้ระวังเรื่องคำพูด เนาะ คำพูดหรือการเจรจา นะคะ ที่อาจจะทำให้งาน การงานคุณเนี่ยล่าช้า เพราะบาง บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ พูดตรงเกินไปนะคะ เอ่อ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเรื่อง เรื่องงานเนี่ย เขาอาจจะ ค่อนข้างเซนซิทีฟหรือเปราะบางอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะทำให้งานคุณเนี่ยจบช้าลง นะคะ ด้วยคำพูดของคุณเองประมาณนี้นะคะ ก็ให้ระวังไว้เนาะ ตั้งแต่ตอนนี้ เอ่อ ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินเนี่ย อืม มาคิดว่านะ บาง บางท่านเนี่ย อยากจะปิดหนี้ไหม <laughs> มีความรู้สึกเหมือนอยากจะปิดหนี้ หรือว่าเอาเงินไปใช้กับ การทำให้ เอ่อ บางท่านอาจจะอยากปิดหนี้รถ บางท่านอาจจะอยากปิดหนี้บ้านอะไรก็แล้วแต่ นะคะ จริงๆมันก็สามารถทำได้นะคะ ถ้า คุณเนี่ยนะคะ เอ่อ เหมือนกับทยอย แต่ว่าไพ่ก็แนะนำว่าให้ใจเย็นๆ รู้ว่าคุณอยากจะทำทุกอย่างให้มัน ให้มันเรียบร้อยนะ แต่ว่า ยังไม่ต้องรีบก็ได้อะ อืม เช่นสมมติคุณคิดว่าถ้าคุณได้เงินก้อนมาในสิ้นปีนี้ คุณจะเอาไปปิดเลยตู้มก้อนเดียว แต่เหมือน เหมือนไพ่อะออกมาแนะนำว่าให้ดูดีๆ เพราะว่า ถ้าคุณเอาเงินก้อนนั้นน่ะไปปิดหนี้แล้วเนี่ย มันเหลือเงินที่คุณจะ ไว้สำรอง ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินหรือเปล่า นะคะ บางทีอาจจะต้องแบ่ง แบ่งซอยออกมาให้มันเป็น ก้อนแบบเล็กๆลงไหมอะไรประมาณนี้ทยอย ทยอยแต่ไม่ ไม่ ไม่ได้ทยอยแบบยอดปกติอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อีกในหนึ่งนะคะ เอ่อ บางท่านอาจจะ ถ้าคุณมีลูกหนี้นะ หรือรอรอเงินอะไรจากทางไกลอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันล่าช้าเหลือเกิน นะคะ ให้คุณติดต่อนะคะ กับคนเหล่านั้นหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องเงินของคุณเนี่ย อย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะ ได้ รับเงินที่คุณรอคอย อาจจะไม่ได้มาเป็นก้อน แต่ว่ามันจะทยอยมาเรื่อยๆ มันจะไม่แบบว่าเงียบหายไปเลย นะคะ บางท่านอาจจะพยายามที่จะแบบ หามาแล้วอะไรเงี้ย แต่มันก็ ไม่กลับมาสักทีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม ถ้าใครที่อยากจะหารายได้เสริม นะคะ ให้คุณลองแบบอยู่เงียบๆคนเดียว นะคะ หรือไม่ก็ เอ่อ ลองคิดพิจารณาดีๆนะคะ ว่า มันมีลู่ทางที่คุณจะทำรายได้อะไรพวกเนี้ย ได้หรือไม่นะคะ เช่นงานออนไลน์นะคะ งานเรื่องการสื่อสารกับผู้คนอย่างเงี้ย อาจจะช่วยให้คุณเจอลู่ทางอะไรบางอย่างที่คุณจะได้งานเสริมหรือว่ารายได้เพิ่ม ก็ได้นะคะ แต่บางทีคุณอาจจะยังคิดไม่ออกนะ วิธีการที่คุณจะคิดออกก็คือคุณอาจจะต้องแบบออกไปหาแรงบันดาลใจอะนะคะ แล้วคุณจะเจอนะคะ งานที่ เอ่อ จะทำให้คุณแบบได้เงินเพิ่ม หรือได้รายได้เสริม หรือว่าได้ เอ่อ รายได้มามากกว่าหนึ่งทาง อะไรแบบเนี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ คำพยากรณ์ใดไม่ถูกตาต้องใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นดวงรวมเนาะ ก็เป็นไปได้ยากที่จะตรงกับทุกท่านนะนะคะ หากคำพยากรณ์ใดไม่ถูกใจขออภัยอีกรอบนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ